ต้นวิโยคาวจรทั้งหลายเวลานี้ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีนสนลสมาทานและกรรมฐานแล้วต่อไปก็สดับปกิณก,กะคำแนะนำคำว่าปกิณก,กะหมายถึงว่าเรื่องเล็กๆ,ๆน้อยๆเพราะว่าหลักฐานใหญ่เราแนะนำกันมาแล้ว วันนี้ฟังเรื่องของท่านชาดินทั้งสามเป็นว่าประวัติของท่านน่าคิดโดยองค์สมเด็จพระธรรมสามิสสงตรัสว่าดูมืนว่าท่านจะไม่ทำอะไรมากนัก <c oughs> สังเกตจริยาของท่านให้ดี ว่าในส,สมัยสมเด็จพระจินศรีพระองค์นั้นทรงตรัสขึ้นเมื่อท่านพี่เป็นพระพุทธเจ้าพี่รองลงมาเป็นอากัสาวกแล้วก็พี่รองลงมาเป็นมหาสาวกตัวท่านเองทั้งหมดในสมัยนั้นแทนที่จะได้เป็นพระอรหันต์ ท่านก็ไม่ได้เป็นพะอรหาร์เพราะว่ามีเวลาปฏิบัติน้อยแต่ฟังให้ดีเนี่ยครับ <c oughs> ถึงแม้ว่าจะมีเวลาปฏิบัติน้อยท่านต้องช่วยพ่อรบทับจับศึกต้องช่วยพ่อปกครองประเทศเรื่องการครองประเทศนี่เป็นเรื่องหนักมาก พราะอะไรเพราะต้องทำกรรมดาสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นอกุศลแล้วก็กรรมที่เป็นกุศลกรรมที่เป็นกุศลบางอย่างก็จะต้องทำกรรมที่เป็นอกุศลร่วมตัวอย่างที่จะเห็นว่าเราต้องการให้มันดาปวงชนทั้งหลายที่อยู่ในการปกครองมีความสุข ก็ต้องออกกฎหมายลงโทษลงทันกับคนที่ทำความชั่วและเขาเหล่านั้นมีโทษถึงที่สุดจะต้องสั่งประหารชีวิตการทำอย่างนี้จะถือว่าเป็นบุญไม่ได้ก็ต้องถือว่าเป็นบาปเป็นกรรมที่เป็นอกุศลแต่ว่าเจตนาจริงๆ ของนักปกครองทั้งหมดไม่มีความไม่เคยมีเรื่องผิดพ้องหมองใจขัดเคืองกันมาเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ไวจิตดวงนั้นทำเพื่อมาหากุศลอย่างเดียวแต่บางทีท่านนัลาลยะถามว่าก็เมื่อทำเพื่อความสุขของคนส่วนรวมแล้วทำไมจึงจะเรียกว่าเป็นบาป เรื่องนี้ก็ต้องย้อนถอยหลังไปหาเรื่องของท่านอะไรล่ะผมก็นึกเตชะสุนีมะเตมีใบท่านเตมีสมัยนั้นท่านเป็นเด็กนั่งอยู่บนตักของพระราชวิดาเมื่อหมายเขานำคนเข้ามาแล้วกราบทูลว่าคนนี้มีโทษหนัก ทำผิดกฎหมายอย่างไร้แรง <c oughs> พระราชวินาก็สั่งประหารชีวิตเมื่อพระเตมีนั่งอยู่บนตักพระาราชินีระลึกชาติได้ว่าสมัยก่อนนี้เราก็เป็นพระราชาอย่างพอ่อเคยสั่งประหารชีวิตคนมาแล้วเมื่อตายจากความเป็นคนก็ต้องไปเกิดในนรกสิ้นกาลนาน ต่อไปเราไม่ต้องการจะเป็นพระราชาเพราะเกรงว่าจะต้องสั่งรหารชีวิตอีกนแบนั้นว่าถึงเมื่ากิจที่เราจะพึงทำที่เป็นกุศลหวังประโยชน์ของคนส่วนมากให้มีความสุขแต่ถ้าว่าเขาเหล่านั้นก็จำจะต้องมีความทุกข์เพราะกรรมที่เป็นอกุศล นี่เรามานั่งดูกันว่าท่านทั้งสามพร้อมไระบริวารหนึ่งพต้องทำกรรมทั้งสองอย่างร่วมกันคือกรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำไมท่านทั้งหลายเหล่านั้นจึงไม่ลงนรกเมื่อตายจากภาพนั้นแล้วมีความสุขบนสวรรค์ถึงเก้าสิบสองกับ การเกิดบนสวรรค์กบสองกับนะเขาบรรดาพวกท่านนั้นหลายยาวิตกกังวลไปเลยเพราะเขาจะมีความลำบากยย่แค้นเนื้อแท้จริงๆเทวด,ดามีความสุขต้องการทุกอย่างสำเร็จผลคำว่าทิพปรวาเล่นเลทิพนี่เขาเปรวาเล่น,น,ะลนจะต้องการอะไรมันต้องการได้แบบเล่นเลน คือไม่หนักอย่างเราทำเล่นเล่นกินเล่นเล่นนอนเล่นเล่นจะทำอะไรก็แบบเล่นเล่นไม่ต้องใช้สมองหนักไม่ต้องใช้แรงงานหนักมันจะมีผลหรือไม่มีผลก็ช่างมันมันจะได้มากได้น้อยก็ช่างมันจริยาแห่งคำว่าเล่นเล่นหมายถึงว่าการนความเบาแห่งกิจการงานนี่สำหรับเทวดามีร่างกายเป็นทิพย์ก็ถือว่ามีร่างกายเล่นเล่น ร่างกายเล่นเล่นของเทวดาก็เพราะว่าเทวดาไม่รู้จักแก่เทวดาไม่รู้จักป่วยเทวดาไม่รู้จักทุกเวทนาใดๆทั้งหมดเพราะมันเป็นร่างกายเล่นๆไม่ใช่ร่างกายจริงๆไอ้ร่างกายจริงๆในความจริงเขาเล่นจริงๆของเขานะเราบันทิตมันก็เหมือนร่างกายเล่นเล่นเมื่อปั้นตุ๊กตาเล่นๆล ร่างกายเทวดาก็เหมือนก็ร่างกายตุ๊กตาตุ๊กตาไม่เคยร้อนไม่เคยหนาวไม่เคยหิวไม่เคยกระหายไม่เคยผอมไม่เคยอ้วนไม่เคยแก่ไม่เคยเด็กกว่านั้นเพราะอะไรปั้นไว้เท่าไรก็มีสภาพเท่านั้นแต่ว่าตุ๊กตายังมีเก่ายังมีพังร่างกายของเทวดาไม่มีการสุโสมไม่มีความลำบาก เมื่อเวลาที่เทวดาต้องการปรารถนาอะไรเทวดาก็ได้แบบเล่นๆพอนึกขึ้นมามันก็ปรากฏไม่มีอะไรหนะักเป็นอันว่าท่านทั้งหลายทั้งหมดหนึ่งพันกับสมท่านที่ไปเสวยที่ประสมบัติเป็นเทวดาถึงเก้าดิสองกับอย่าคิดว่าท่านลำบากมีความสุขที่สุด ท่น,นนี้เราก็มานั่งพิจรารณากันในเมื่อท่านจำจะต้องเป็นพระราชาเป็นอัครมหาเสนาบดีเป็นมหาามาตเพราะว่าจะต้องรับองค์ใหญ่ต้องเป็นพระราชาองค์รองลงมาก็เป็นมหาอุปราชองค์รองลงมาก็เป็นอัครมหาเสนาบดี สามตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่หนักที่สุดรับภารากิจทั้งความดีและความชั่วที่บุคคลจะพึงมีในประเทศของตนนั้นกรรมที่พระองค์ทำจึงเป็นทั้งกุศลและกลุศลแล้วก็นั่งทบทวนกันดูว่าที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัส ว่าท่านตายจากชาตินั่นแล้วก็มาเกิดเป็นเทวดามาได้ยังไงทําไมจึงไม่รงนรกงกรยาพระเตมีว่าตอนนี้ท่านอลายอย่าลืมว่าท่านทั้งทันสามร้อยองค์นั้นท่านปรารถนาความเป็นพระอรหันต์เราเห็นพี่เป็นพระพุทธเจ้าคือเป็นอรหันต์องค์สำคัญ มีพี่ต่อมาพี่ต่อมาก็เป็นอาราหารันมีความสุขก็นก็คิดว่าชาตินี้เราไม่มีโอกาสยสละสมบัติมาบวชอย่างพระเจ้าพี่ทั้งสามเราจะเอาส่วนใดส่วนหนึ่งเพื่อความเป็นอาราหันต์ต่อไปภายหน้าจึงได้สละตนออกจากกามคุณโชคราวสามเดือนนะครับ ไม่ได้มีโอกาส,สบวชมากเลยได้มีโอกาสทำบุญกันสามเดือนทุกท่านรักษาศีลสิบก็คือบวชนนีเองขณาที่บวชเนี่งเตั้งใจปฏิบัติด,ดีปฏิบัติชอบตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระเจ้าพี่ทรงสั่งสอ,งสอนและในเวลาเดียวกัน <c oughs> ในเวลาเดียวกันท่านก็ถวาหทานเียวสมบัติพระสัมมาสมทธเจ้าพร้อมยพิสุทธ์สงฆ์แล้วก็ให้ทานแก่คนที่ปเป็นบริวารของท่านและคนในวิหารทั้งหมดสิ้นเวลาสามเดือนเมื่อท่านมีเจตนาในการให้ทานมีเจตนารักษาสิลนในความบริสุทธิ์ ที่เวลาสามเดือนท่านก็พ้นต้องพ้นจากกิจนั้นมาบริหารประเทศแต่ว่าน้ำใจของท่านติบรรดาท่านัางหลายน้ำใจของท่านน้งสามแล้วทั้งพันสามท่านนั่นแหละไม่ได้ปล่อยอารมณ์แห่งความดีให้ทิ้งไปเมื่อรักษาสินสิทธิฐานะที่บวชอยู่กับองค์สมเด็จพระจอมไตรชันใดคือบทนี้น จึกออกมาแล้วจิตก็ยังผูกพันในพระธรรมวินยัยแล้วด้ยวยอำนาจผ้นทานที่ตนให้เป็นปัจจัยท่านทั้งหมดนี้มีจิตแหวนอนุสติอนุสต,ติคือการตามถึงอยู่เสมอนึกถึงศีลที่ตนรักษา นึกถึงทางการให้นึกถึงธรรมะที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศรรสาศสดนาทรงสั่งสอน <c oughs> นึกถึงศีลท่านเรียกว่าศีลานุสติกรรมฐานนึกถึงทานเรียกว่าจาคานุสติกรมฐานนึกถึงธรรมคำสั่งสอนเรียกว่าธรรมานุสติกรมฐานนึกถึงองค์สมเด็จพระพิชิตามารเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐาน นึกถึงพระอริยสงฆ์ท่านหลายเรียกว่าสังขานุสติกรรมฐา,านและเจนนาเตจนาเขาต้องสามท่านก็คิดว่าถ้าชาตินี้ไม่มีโอกาสต่อไปชาติหน้าจะเพียงมีเพียงใดขอความสำเร็จอาัตผลจงมีแก่เราอย่างนี้จัดว่าเป็นอดิฐานละบบรมี <c oughs> เป็นการตั้งใจมัน่น และในที่สุดเมื่อพระเตกับนี้มาองค์สมเด็จพระพิทัามารลงทรงบัต์ขึ้นในโลก <c oughs> ไม้กว่ามาท่านนางสามกับพระพุทธเจ้าอายุไล่เลี่ยกันเมื่อพระพุทธเจ้ามาเกิดท่านก็มาเกิดต่อมาภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่ได้โบวชท่านก็บวช บวดจนทั่งเป็นคณาจารย์ใหญ่ในที่สุดทั้งสามท่านและพร้อมไปด้วยบริวารฟังอาทิตตบริยายาสูตรจบเดียวก็สำเร็จอรหัตผลที่พ้นทำนำเรื่องนี้นมาแทนที่พจะบอกว่านั่งหลับตาภาวนาว่าพุทโทธโทธรรมโมสังโฆ <c oughs> ผมไม่กล่าวอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นปกินกะแนะนำกันเล็กๆน้อยๆ เมื่อท่านนั้งหลายได้รับสันับแล้วก็มาทบทวนถึงกำลังใจของท่านทังหลายว่าท่านนังหลายที่ปฏิบัติตนอยู่ในเวลานี้เนะี่ยท่านมีจริยาอย่างใดคล้ายคลึงท่านชดินทั้งสามมรเปล่าคือคล้ายคลึงในสมัยที่เป็นอดีตของท่าน ท่านเจดินนาสามนั่นท่านเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณตบิดามารดาและท่านผู้มีพระคุณแล้วขอท่านนนัหลายก็มานั่งวัดอารมณ์ของท่าน <c oughs> ว่าท่านเองในเวลานี้ก็ดีหน้าดีที่ผ่านมาก็ดี ท่านเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณบคุคคลผู้มีคุณหรือเป็นคนที่อกตัญญูไม่รู้คุณของบุคคลที่มีคุณนั่งนึกถึงกำลังใจของตนเองเมื่อเคยคิดประทุษร้ายนินทาว่าร้ายบคุคคลผู้มีคุณที่วีดามันดาหรือครูบาอาจารย์ท่านผู้ใหญ่ที่คุณเคารพมีบ้างไหม <c oughs> ้าหาว่าเคยอากตัญญูมาเวลานั้นเวลานี้กำลังใจของเราถอนได้แล้วดือย่งถอนจากความเป็นคนอากตัญญูมาเป็นคนกตัญญูรู้คุณบคุคคลผู้ส่งความดีที่มีคุณกับเรานั่งวัดกำลังใจ <c oughs> และคนที่มีความดีในด้านความกตัญญูรู้คุณนี้และสนองตอบท่านด้วยความดีเสมอกัน สมเด็จพระวิชิตธมานทรงตรัสว่าเป็นคนดีในกติของพระองค์ตามบัมบาลีว่านิมิตต่างสาธุปานังกตัญญูกัตเวทิตาบุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณบุคคลผู้มีคุณแล้วตอบสนองอุปการะความดีของท่านด้วยความดีตอบ ท่านกล่าวว่าคนประเภทนี้เราถือว่าเป็นคนดีนี่จุดหนึ่งที่ท่านยินยาาัสาทั้งสามจะมีโอกาสเป็นพระระหัตน์ในชาติต่ตอมาและเป็นเทวดานานมีความสุขรายการที่สองท่านทั้งสามนั้นตั้งใจถวายทานแดบรรดาพิสุสงในพระพุทธศาสนามีพระพุทธเจ้าเป็นประมุก ถ้าเวลานี้เราจะคิดว่าเราไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนี่เพราะว่าพระพุทธเจ้าทานิพานไปแล้วนั่นก็ไม่โทกคําว่าพระพุทธเจ้าจัดว่าเป็นธรรมกายคําว่าธรรมกายหมายถึงว่ากายธรรมคือธรรมะได้แก่ความดีไม่ใช่รูปกาย <c oughs> ไม่ใช่ธรรมขันธ์เล่าขันธ์ห้าไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าว่าร่างกายของพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็พอออกจากคันมารดาก็เป็นพระพุทธเจ้าเลยไม่ต้องสแสวงหาโมกขธรรมแต่ได้ว่าท่านนั้นหลายเหล่านั้นไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแต่พระพุทธเจ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นต้องสแสวงหาโมกขธรรมก่อนทําจิตใจตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉติปะหันจริงเป็นพระพุทธเจ้าได้ ดัเมื่อเวลาพระพุทธเจ้าจะนิพพานพระอนนท์มีความหนักใจว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจะทรงดับขันเข้าสู่ทาปบรินิพานเรายังเป็นเสขาบุคคลก็ยังต้องศึกษาต่อไปได้เพียงแค่ประโสดามันเมื่อพระพุทธเจ้านิพพานเร็จแล้วจะมีใครที่ไหนจะสอนเราให้ได้อรหัตผล พระองค์สมเร็จพระทศพลทรงทราบจึงได้เรียกมาแล้วตัดว่านันทะดูก่อนอนนุ์นเมื่อเรานิพานไปนแล้วพระธรรมวินัยที่เราสอนไว้นี่แหละจะเป็นศาสด,สดาสอนเธอเป็น,น้นว่าพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงตรัสไว้จะเป็นครูศาสด,สดาครูคำว่าครูคือเป็นพระองค์เอง เน้นเน้นเป,ปราุกายคพระองค์หมดไปก็เหลือจะทำากายได้แก่กลากระกฮูกุ่มแห่งธรรมทำากายคำากายเพื่อพวกคือพวกททพระธรรมพระพินัยเป็นว่าถ้าท่าน,น,นหลายคิดว่าเวลานี้ท่านไม่พ,พบพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่จริงหากว่าท่านเป็นนักพุทธานุสติกรมรมฐาน เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบิชกตมานคนที่มีพุทธานุสติกรรมฐานเนี่ยหมายความนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์นึกถึงก็ต้องเคารพพระนพระองค์ด้การเคารพนี่เคารพในพระธรรมคำสั่งสอนคือปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงอนุมัติให้ปฏิบตัติแนะนําให้ปฏิบัติละในสิ่งที่พระองค์ทรงให้ละ อย่างนี้ก็ชื่อว่าท่านนัหลายได้พบพระพุทธเจ้าแล้วเป็นนั้นว่าถ้าว่าจะทําทานอย่างนั้นบ้างเวลานี้พระพุทธเจ้าไม่มีไม่จริงเป็นนั้นว่าพระพุทธเจ้ายังมีมีตามพระพุทธติกาที่พระองค์ทรงจัดว่ถาถ้าทำมวินัยนี่แหละจะเป็นศาสนาสอนเธอพระพุทธเจ้าในบาลีเรียกว่าศรัทธาก็ศาส,สดาแปลว่าครู นี่คำสอนทั้งหมดถ้าเรายังมีความเคารพก็ชื่อว่าเราเข้าถึงพระพุทธเจา้าเช่นเดียวกับท่านท่านชดนทั้งสามเนื้อต่อมาท่านเชดินทั้งสาม,ม,าาดดสามได้เสียสละทรัพย์บริจาคทรัพย์ถวายทานแด่พระพุทธเจา้าและพระเรียสงตลอดจนท่าบริวารของตนที่ยังอยู่ในบนใน,ในขอบเขตในสีมา คือบริวารที่อยู่ในพระราชฐานของพระองค์โดยให้ในเสมนและขุนคลังเป็นคนจ่ายทรัพย์สำหรับพวกท่านหลายการให้ทานอย่างนี้มีแล้วหรือยังท่านเป็นพระราชาเป็นกษัตริย์ท่านมีทรัพย์มาก เรามีทรัพย์น้อยท่านทําเต็มกําลังของท่านเราก็ทําเต็มกําลังของเราถ้าบุญน้อยหรือบุญมาก,กันอยู่ที่กําลังใจต่างคนต่างทําเต็มกําลังกันอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราก็เป็นผู้มีให้ทานเหมือนกันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเวลานี้ทางวัดของเราตั้งเป็นศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถินธุระกันดาล งานนี้เป็นงานสาธารณประโยชน์ให้ทานไม่จำกัดเขตให้ทานไม่หวังผลในการตอบแทนให้เพื่อตั้งใจให้เขามีความสุขจัดว่าเป็นประมาถทานคำว่าประมาถทานในประมาททานที่มีกำลังสูงอย่างยิ่งคือให้โดยเฉพาะไม่หวังผลกลับมาอีกเราให้เขาแล้วเขา,ย,ายิ้มหรือเขายะดีใจเขายะด่าเราก็เป็นเรื่องของเขา แต่ว่าเราให้ได้เจตนาบริสุทธิ์นี่เป็นยังไงคล้ายคลึงกับทานของท่านยดินย่างสามไหมและนอกจากนั้นเราก็ยังให้ทานเป็น,ส,นส่วนสาธารณประโยชน์ที่เรียกว่าเป็นธรรมทานใครจะมาวัดเราใครจะมาถึงเมื่อไรก็ตามเราก็ให้ความสันนดษด้วยบริการทั้งปวงต่างคนต่างให้กัน ต่างคนต่างช่วยเหลือกันอย่างนี้เป็นธรรมทานก็เป็นทานที่เต็มกําลังของเราินงานส่วนใดเสมีกิจของสงเป็นส่วนสาธารณประโยชน์พวกเราไม่เคยรังเกียจทำกันทุกอย่างสายตัวเป็นเกลียวเจนเหนื่อยยากไม่มีเคยปิดปากบน กำลังธรรมทานประเภทนี้จัดว่าเป็นมหากุศลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกวับวัดวารามเป็นวิหารทานเป็นอันว่าการถวายสังฆทานเราก็ถวายกันแล้วการให้ทานเป็นส่วนสาธารณประโยชน์เวลานี้เรากำลังทำกันทำกันอย่างไม่คิดผลตอบแทนไม่เห็นความเหด็ดเนยมันจะเหม็นมันจะอะไรก็ตามไม่ประคมประเข็มนะมันเหม็นจะตายไป เราทำได้จิตตั้งใจบริสุทธิ์พราะปราตนาจะบ,บคุคคลผู้รับเขามีความสุขอันนี้เราก็ทำกันแล้วหันมาในด้านเนคขมบรมีที่บรรดาท่านเชดินท้งสามเข้าไปปฏิบัติในเขตพอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสามเดือนตอนนี้ต้องคิดหน่อยนะ ว่าตัวท่านอยู่ในเขตแท่งเนือธรรมบรมีนะจอยู่หรือเปล่านี่จะหา,าผมด่าท่านใช่ดาอาท่านนาจโจทยัตานังจุดเตือนตนได้ตนเองหมุนมหากำลังใจของเราว่าเขตแท่งเนือธรรมบรมีนี่ละความรักในระหว่างเพศละความโลภโมโทสันในการที่ได้ทรัพย์สินมาเพื่อความร่ำรวย ละความโกรธความเฉม่วาบละความหลงที่เรียกกันว่าทิ่ขู่และภิกษุก็แปลว่าเป็นผู้เห็นภัยในสงสารร่างกายนี้จัดว่ามันเป็นภัยใหญ่เราไม่ต้องการในมันสิ้นเชื้อสิ้นชาติเ้าราไม่ได้อรหันในชาตินี้ก็ขอชาติหน้าโดยเฉพาะ เกิดอีกทีให้ได้เป็นพระอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานจิตใจตั้งอย่างนี้นั้นเป็นเอืเ้อไปอธิฐานนบารมีเข้ามาอีกเข้ามาแทรกกันกรรมอย่างนี้ที่ท่ญญานยดินเท่าสามทำน่ะเราทํากันครบถุวนแล้วหรือ,อยังนี่ผมขอทวนถ้าจิตใจของท่านหลายยังมีก็มีกําลังใจประจําอยู่เสมอว่าจิตพร้อมในการให้ทาน คิดไว้เสมอความจริงทานผู้ท่านทํากันทํางานวัดทํางานวางงานสธนาธารณประโยชน์โอ้ยทำวิญญาณฐานนับไม่ถ้วนท่านก็จริงงแล้วก็ทํากันอย่างไม่แง่ความเหนื่อยยากไม่ได้ไม่ต้องการสิ้นจ้างรางวัลไม่ต้องการอะไรทั้งหมดรักษาทรัพย์สินของพุทธศาสนานี่กําลังใจถ้าทรงอยู่อย่างนี้ชื่อว่าเป็นผู้ทรงจิตคือทรงฌานเน้นเนก จาขานุสติกรรมฐานจาาขานุสติกรรมฐานนี่ไม่นั่งไม่ใช่ไปนั่งภาวนาจ่าคลังจาาคลังจาาคังจาค่ายอย่างนี้ไม่เป็นเรื่องถ้าใจามันนึกอยู่เป็นปกติอย่างนี้เขาเรียกเป็นฌานในจาาขานุสติกรรมฐานแล้วก็ถ้าเรามีความเมตตาปรานีแกบุคคลทั้งหลายที่เข้ามาในที่ของเราให้สถานที่พักจัดให้ความสะดวกติดจิตบริสุทธิ์ อย่างนี้เป็นเมตตาบรารมีเป็นเยอะถ้าพยายามระง,งับใจตัดจากอารมณ์ชัว่วคือกามคุณห้าตัดนีวรห้าบราการมีกามะชันทะพยาบาทอุทธทจะทีนมิทะแล้วก็วิจิกิจฉารวมความจิตตัดความโลภตัด ความรักตัดความโกรธตัดความหลงด้วยความจริงใจตัดหมดแล้วไม่หมดช่างตั้งใจตัดอย่างนี้ชีวจิตของท่านตั้งอยู่ในในครมมบรมีทรงศีบริสุทธิ์เป็นศีลานุสติกรรมฐานนึกถึงสีนี้เป็นโบติไม่บกพร่องชื่อว่าพึ่งูในมีฌานในศีลานุสติกรรมฐานรวมความกรรมฐานทุกอย่างที่พระว่าว่ามาเนี่ยเป็นอนุสติ หรือเมื่อเป็นอารมณ์กรรมาฐานที่ตามนึกถึงไม่ใช่เป็นนั่งภาวนานั่งภาวนาเรียไม่เก่งจริงมันต้องอารมณ์ลอยๆแล้วก็ได้ดีกิตทรงตัวเมื่อท่านหลายทําได้หมดอย่างนี้ผมชื่อเห็นว่าตัวอย่างของเรามีอยู่แล้วคือท่านจะดีนังสามและบริบาลหนึ่งพันท่านทํามากันอย่างนั้นถ้าวาสนามบรารมีของเราไม่เคย ไม่มีโอกาสจะได้อราหันในชาตินี้เราก็ไปเที่ยวในเมืองเทวดาให้มันสบายกี่แสงกับก็ช่างลงมาเมื่อไรไปราหารันมนันย่างชั้นดินดินทีสามอรบรรดาท่านทั้งหลายการแนะนําวันนี้รู้สึกว่าแนะนําเบาๆแต่มันไม่เบานะผลแนะนํารู้สึกว่าเป็นเรื่องเบาๆ เป็นเรื่องนึกนึกคิดคิดจิตคำนนงถึงแต่ว่าผลไม่เบาได้เวลาหันได้อย่างท่านจะดีองสามเราสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก็หมดเวลาเสียแล้วขอบรรดาพยูฆาวาจรทั้งหลายใช้อารมณ์ใจตามความประสงค์ของท่านอยากจะทรงสมาธิให้สงักก็จับอนาปานุสติกรมฐานเป็นต้นทาง ถ้าอย่ากจะรโครูแนอรุสติต่างๆก็ให้เป็นไปตามความประสงค์ของท่านจึงกว่าเห็นว่าเวลานั้นสมควรสมควรมาไหไก็เลยกว่านั้นสวัสดี